บริษัทดีเน็ตเวิร์กเวิลไวจำกัดบริษัทขายตรงน้ำดีสัญชาติไทยดำเนินธุรกิจด้วยนโยบาย5ดีคือบริษัทดีสินค้าดีแผงการตลาดดีบุคลากรดีและระบบฝึกอบรมดีโดยมุ่งเน้นเพื่อให้นักธุรกิจ ประสบความสำเร็จบริษัทดีเน็ตเวิร์เชื่อมั่นและวางใจบริษัทคินยากุประเทศไทยจำกัดโรงงานรับผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชั้นนำเป็นผู้ดูแลและควบคุมการผลิตเคนยากุ aku, ผ่านการรับรองมาตรฐานสากล GMP, HACCP, ISO 9001 ลและเป็นโรงงานเดียวในประเทศไทยใช้มาตรฐานการผลิตเดียวกับโรงงานผลิตยาแผนปัจจุบันซึ่งกระบวนการการผลิตที่เราให้ความสําคัญเป็นอันดับหนึ่งเพื่อให้ลูกค้าผู้บริโภคและสมาชิกของบริษัทดีเน็ตเวิร์กเวิร์ลไวด์มั่นใจได้ว่าได้รับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดีมีคุณภาพปลอดภยัยและเสริมสร้างสุขภาพให้ดียิ่งขึ้นอย่างแท้จริง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโกริจินดีนะคะเป็นอาหารเสริมที่ครองใจผู้บริโภคมามากกว่า11ปีแล้วค่ะด้วยอาหารเสริมตัวนี้นะคะช่วยในการบำรุงร่างกายแบบองรวมค่ะมีสารสำคัญทั้งหมด9ชนิดด้วยกันโดยมีการผสมผสานกันนะคะระหว่างแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนตะวันออกนั่นเองสูตรตำรับนะคะเราได้มีการศึกษาวิจัยเป็นอย่างดีว่ามีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคและดูแลร่างกายแบบองรวมได้จริงค่ะ สารสำคัญทั้งหมด9ชนิดด้วยกันนะคะตัวแรกเนี่ยประกอบด้วยสารสกัดมาตรฐานจากโสมซึ่งตัวเขาเองนะคะเป็นสารที่เป็น a d a p t o เจนหรือว่าสารปรับสมดุลน,นั่นเองโดยตัวนี้นะคะเหมาะมากสำหรับคนที่เป็นความดันและเป็นเบาหวานค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีสารสกัดจากเห็ดลิ้นจืเจอและสารสกัดจากถังเช่านะคะซึ่งสมุนไพรทั้ง3ชนิดนี้นะคะถือว่าเป็นสุดยอดยาอายุวัฒนะที่ช่วยทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นและอายุยืนขึ้นนั่นเอง นอกจากนี้แล้วนะคะยังมีลอยเยอร์เจลลี่นะคะเป็นแหล่งโปรตีนและวิตามินจากธรรมชาติมีสารสก,กัดจากเมล็ดอง,งุ่นสารสก,กัดจากเปลืกสนและมีเอลซิสเชอีนไฮโดรคลอไรด์ ite, ซึ่งเป็นสารต้านอานุมูลอิสระปริมาณสูงมากนะคะที่ช่วยในการบำรุงเรื่องของร่างกายของเราให้ผิวพรรณดีขึ้นขาวขึ้นและดูมีสุขภาพดีค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีเบต้าทูแคน นะคะที่เป็นตัวที่ช่วยในการเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายและสุดท้ายนั่นคือแคลเซียมแอสคอเบตซึ่งจะได้ทั้งวิตามินซีและได้ทั้งแคลเซียมในการบำรุงกระดูกนั่นเองดังนั้นโดยภาพรวมแล้วโบริกินดีนะคะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดูแลร่างกายแบบองรวมที่ช่วยบำรุงอวัยวะทั้ง5าของเราหรืออุจจารนั่นคือหัวใจตับไตม้ามปอดให้ทํางานเป็นปกติเมื่อร่างกายเราดูแลภาพรวมได้ดีขึ้นแล้ว จะทำให้ร่างกายของเราห่างไลกลจากโรคต่างๆได้ค่ะ